สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาลุยเข้าป่าขึ้นดอยกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ฟิงนี่ทำการย้ายรถทุกคนอาจจะรู้สึกแปลกๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่วอเอเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เป็นปีแล้วมั้งครับ
เป็นปีแล้วเนอะพี่เนาะ
เนาะ ใช่เป็นปีตั้งแต่แต่งงาน
นี่
น้องมดมา
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม นาน
ก็นี่เห็นหน้าพี่เอ๊ะก็นึกถึงแคบหมู พี่ได้เอามาฝากหนูหรือเปล่า
เอามาครับผม สองกิโลให้น้องฟิงกินคนเดียวเลย
นี่ <laughs> จัดไปค่ะพี่ แต่ว่าวันนี้เราก็มีทีมงานมาอยู่นะคะ ตอนนี้ฟิงค์กับพี่เอ๊ะนาต้านะคะ แล้วก็พี่ม่อน พี่ม่อนแอบอยู่ข้างหลังนี่ สวัสดีค่ะพี่ม่อน ก็คือวันนี้เราจะมางานมงคลสมรส <laughs> งานแต่งของแสงโสมนะคะ ทุกคนก็เป็นเอ่ออีกหนึ่งในทีมงานของนาต้านะคะ ที่อยู่แม่ฮ่องสอน แต่ว่าเอ่อเรากำลังเดินทางมาที่บ้านเจ้าสาวนะคะ ซึ่งอยู่ที่เอ่อแม่ลาน้อยนะคะ ทุกคนก็ใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณสองชั่วโมงค่ะทุกคนแต่ว่าฟิงจะให้ดูทางนะคะ ระหว่างทางก็คือสวยมากทุกคนมันเป็นแบบ บรรยากาศแบบเข้าป่าขึ้นดอยจริงๆนะทุกคน คือแสงโสมบอกว่าห้าสิบโลสองชั่วโมง ก็ตอนแรกก็ยังแบบอืมจริงเหรออะไรเงี้ย แต่พอเห็นทางก็คือรู้เลยว่าเพราะอะไรนะคะ นี่จะบอกว่าน้ำใสมากเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นระหว่างทางนะคะ คือจะบอกว่ามันเป็น ดินแบบนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> มันก็จะขรุขระขะไปนะคะ นี่ก็ต้องอดทนนะคะจนกว่าจะถึง <laughs> ถ้าใครแบบ มีอาการเมารถนี่ก็ ต้องกินยาดักไว้ค่ะทุกคน เห็น ยาแสงโสมไหม ก็ โหดอยู่นะ คือฝุ่นตอนนี้มันเยอะมาก เขาก็ต้องแบบ ใส่แมสปิดหมวกนิดนึง นี่แล้วก็ ดูสิฝุ่นมันเยอะเห็นปะมันไม่มีความเขียวแล้วนะตอนนี้ ถ้าจะมาแบบเขียวๆสวยๆก็คือต้องเป็นหน้าฝนเท่านั้นค่ะ แต่หน้าฝนเนี่ย มันก็ต้องแลกมากับการที่ทางเนี่ยมันจะแบบโหดกว่านี้ประมาณร้อยเท่าอะค่ะ คือมันจะลื่นมากทุกคน อันนี้จากประสบการณ์ที่อยู่กับนาต้ามานะคะ คือต้อง สี่คูณสี่เท่านั้นค่ะ ถึงจะมาได้ เนี่ยเห็นปะมันมีน้ำลำธารอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ต้นไม้ก็จะเป็นสีนี้แล้ว คือถ้ามองไกลๆนะ มันจะเป็นสีแบบว่า สีแดง สีเหลือง สีน้ำตาลอะไรเงี้ย มันก็สวยไปอีกแบบนะ มันจะ ดูแบบแห้งไปนิดนึง อุ้ยดูดิ มีน้ำตกด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดา อุ้ยทุกคนบ้านสวยมาก แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านแรก หลังจากที่เราแบบ เข้ามาจากทางหลักอะ่ะ คือเพิ่งเจอหมู่บ้านอันเนี้ย ตอนนี้นะคะทุกคนก็ ขึ้นเขาลงเขาน่าจะประมาณสิบลูกได้แหละ ก็ยังไม่ถึงหมู่บ้านของเจ้าสาวนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่านี่เลย เรามากับพี่วอเอเอที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการไปฝึกฝีมือมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ฝีมือกับ อันแน่ออนทัวร์
เป็นไงบ้างพี่ ได้ข่าวว่าพี่ไปลุยอมก่อยมากับนาต้าด้วยเหรอพี่
โอ้ใช่ครับ เอาเอาไปไปเชือดครับนาต้าเอาไปเชือด
พี่พลาดแล้วพี่อ่ะ โดนหลอกหนูบอกให้
นาต้าบอกว่ามาได้พี่มาได้พี่
ใช่ไหม
ใช่
อะไรที่เขาบอกว่าไปไม่ได้หรอกเนี่ย ทางมันยากนู่นนั่นนี่นาต้าไม่เคยยอมแพ้นะคะทุกคน เขาจะไปให้เห็นกับตาค่ะ ว่ามันไปได้หรือไม่ได้ จริง ๆนะทุกคนคือถ้าทางอะถ้าแบบว่า ชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องเชื่อเขาเนาะพี่เนาะ
ใช่
<laughs> ใช่แต่ว่าพี่เอก็รอดมาจากตรงนั้นได้นะคะ พี่เอบอกว่าโชคดีมากตรงนั้นมีสัญญาณให้พี่พอดี
ใช่
นี่ แต่ทางวันนี้ชิวๆเนาะพี่เนาะ
วันนี้สบายมากไม่มีฝน
สบาย เออ สบายมากนะคะ
แต่มีฝุ่น
จะมีฝุ่น นี่ไงพี่จะได้ลองแบบหลายๆ season นะ
อ่าใช่
อันนี้น่าน่าจะหน้าร้อนแหละ อีกนิดนึงนะพี่นะ นี่
นี่เราก็มาชมหมอกเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นหมอกนะคะเป็นหมอกหน้าหนาว
หมอก หมอกแดงครับหมอกแดง
มันฝุ่นเยอะจริง ๆ ค่ะทุกคนช่วงนี้ นี่เลยก็เดี๋ยวเราเดินทาง กับพี่เอกันต่อนะคะ
ครับ
ทุกคนเห็นท้องฟ้าไหม เหมือนมันใกล้แล้วมากเลยอะ <laughs> เพราะว่าเราอยู่บนยอดเขาแล้วทุกคน ดูสิ โอ้ยแต่ช่วงนี้มันแห้งจริงอะ คือใบไม้มันเปลี่ยนสีนะคะ นี่เลย ตอนนี้เราทุกคนกำลังปั่นกันขึ้นไปให้ได้นะคะ <laughs> ดูสิข้างหน้าคือแบบ รถเขาหนักมากนะคะ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบ ช้านิดนึงดูทุกคน มันชันอะดูดิ มันชันจริง ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ นี่เลยทางนี่เขาก็พยายามแบบว่า เอาปูนมาเทอะไรอย่างเงี้ย ให้เวลาหน้าฝนอะมันไม่ลื่น แต่มันก็จะลื่นอยู่ดีแหละทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวัง พี่บอลเป็นไงบ้างสภาพ พี่ยังอยู่ดีไหมพี่อยู่ไหนเนี่ย
ตุย
พี่ม่อนบอกว่า ฟิงถ้าพี่จะแบบ ถ้าพี่จะแต่งงานอ่ะ คือถ้าพี่จะไปจีบผู้ชายหรืออะไรเงี้ย พี่จะถามบ้านผู้ชายก่อนเลยว่า บ้านอยู่ไหน
บ้านเธอไกลไหมอย่างงี้ไง
บ้านเธอไกลไหม
ถ้าบ้านเธอไกลโอเคเราพักก่อนอย่างเงี้ย
เวลาแต่งงานมันจะได้ไม่ลำบาก
เออ
จริงนะคะทุกคนแต่ว่าก็เป็นประเพณีนะคะก็คือแต่จริงๆแล้วเหมือนถ้าเป็นทางไทยใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่าก็จะเหมือนทางคนไทยก็คือแบบสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้น
ถ้าพี่แต่งที่ฟิงสบายเลยไม่ต้องอะไรละ
อืม เออ ไปบ้านพี่
เออ
หนูบอกเลยว่าแบบเจ็ดวันเจ็ดคืนเท่านั้น
เดือนเป็นเดือนเท่านั้นแหละ
เป็นเดือนเท่านั้น <laughs> อ่าพี่มอนพูดแล้วนะแต่จะว่าไปเจ้าบ่าวพี่มอนนะอยู่ไหน
อันนั้นเราค่อยว่ากันอีกทีนึง
<laughs> อ๋อแต่คิดไปแล้วใช่ปะ
ดูละเตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
เออ โอเคค่ะพี่มอนตามนั้นมาลุ้นกันดีกว่า
ฟิงอย่าสั่นนะตอนนี้อย่าสั่นนะอย่าสั่นนะ
ไม่ใช่อะไรนะคือคนดูจะมึนหัวไหมเอางี้คือแบบกล้องสั่นเซินไปหมดเลยนี่นะคะอันนี้ก็ถึงทางแยกไปหมู่บ้านอื่นแหละ
นี่เขายังไม่ได้พัก
คือจะบอกว่า ระหว่างทางมันมันมีหมู่บ้านแยกเยอะมากเลยนะทุกคนคือเส้นทางเนี่ยฟิงก็ไม่เคยมานาต้าก็ไม่เคยมาค่ะไม่เคยมีใครมานอกจากเจ้าบ่าวนะคะก็เดี๋ยวไปดูตอนใกล้ๆจะถึงแล้วกันเนาะพี่เอ๊ะรถพี่สีอะไรเนี่ย
ใจเขา
เปลี่ยนสีไปละ
<laughs> เปลี่ยนสีแล้วทุกคน ตอนนี้กลายเป็นสีขาวแล้วอะ <laughs> ออกแดงๆ ตอนแรกรถพี่เอแบบใหม่กริบแบบเป็นสีออกแบบเทาๆนิดนึง
ถ้าพี่มาดอยเขานี่พี่ไม่ต้องล้างรถนะ
อืม
มาเลย
<laughs> ได้ใช้งานแล้วนี่พี่เอบอกคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เออ ถึงแล้ว
<laughs> อุ้ยทุกคนแปลกมากเลยทำไมภูเขาตรงนี้เป็นสีเขียวเนาะแต่ว่ามันชันมากเลยเดี๋ยวเรากำลังจะลงเขากันแล้วดูคันข้างหน้าเขาก็ต้องแบบเปลี่ยนเกียร์นะคะเริ่มการลงเขานี่ค่อยๆลงกันไปดูสิเราอยู่สูงมากอะทุกคนอุ้ยแต่ข้างหน้าเห็นแบบความแสงสะท้อนของหลังคาบ้านนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไกลขนาดนั้นหรือเปล่านี่เราน่าจะแบบ
พูดอย่างนั้นสิฟิงพี่ใจไม่ดีนะเนี่ย
<laughs> เราน่าจะครึ่งทางแล้วนะพี่ดูดิจริงๆเนาะพี่เนาะมันเหมือนมีหลังคาบ้านอยู่ตรงนู้นอะ
นู่นน่ะ ใช่ ตรงนู้น
อืม
เห็นอยู่ลิบลิบ
เห็นดิโคตรไกล <laughs> พี่มอนกิ้งไปกิ้งมาอยู่ค่ะตอนนี้ทางสวยมากเลยอะ
ร่มรื่น
<laughs> ร่มรื่น
<laughs>
หลังจากที่แบบเมื่อกี้มันแห้งแล้งใช่ไหมอันนี้เราเริ่มเข้าป่าแบบป่าดิบชื้นแหละนี่จะบอกว่าทางโหโหดอยู่นะมันชันอยู่เย้
ถึงแล้วถึงบ้านคนอื่น
ถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วบ้านคนอื่นอ่ะจะบอกว่าอันนี้เหมือนเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะไม่รู้ว่าจะใช่ที่นี่หรือเปล่า
ขอให้ใช่ นะสินะ
อันนี้เราก็จะถึงสองชั่วโมงแล้วไหมที่เรานั่งมา
ใช่
<laughs> เนอะนี่แหละหนูว่าน่าจะใช่แหละใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่ไม่รู้นะว่าเจ้าสาวบ้านไหน
นี่ไงเขาทำซูมไว้
บ้านใดน้องไป
ถ่ายรูป
ไหน
บ้านใด
เนี่ยซูมถ่ายรูปอะใช่ไหม
อุ้ยใช่ไหม ใช่
<laughs> โบสถ์
ใช่ซุป
โบสถ์
อ๋ออันนี้เป็นโบสถ์นะคะทุกคน <laughs> เออ น่าจะใช่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันข้างหน้าดีกว่าว่า
ใช่ไหมน่าจะใช่
ใช่บ้านเจ้าสาวที่เราแบบ
อุ้ยแม่มึงขอโทษค่ะ
<laughs> อะไรพี่มดเป็นไรอ่ะ
พี่สวดมนต์อยู่
โอ้
ไม่ดีใจ
โอ้น้ำตาจะไหลเจ้าบ่าวรอต้อนรับเราอยู่ ก็คือถ้าเกิดเราเห็นเจ้าบ่าวลงมาแสดงว่าเราถึงแล้วทุกคนนี่น่าจะบ้านหลังนี้แหละใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเราลงไป survey ดีกว่าว่า ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่า โอ้ยถึงแล้วทุกคนดีใจมากน้ำตาจะไหลเป็นไงพี่ม่อนอยู่นี่ไหมมาอยู่นี่กับหนู
อยู่ได้วันนี้วันหนึ่ง พรุ่งนี้ก็กลับโอ้ไม่ใช่เหรอ
อยู่เลยสิพี่
อยู่เลยก็ได้นะ
เน็ตมีนะเน็ตเน็ต ห้าจี เต็มอยู่
มีใครสนใจมาอยู่ด้วยไหมคะเอ้ย
แต่ว่า เอ้ ยจัดไปใครว่าใครจะมาอยู่กับเราวะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นไง
เออไกลมากนะประมาณสองชั่วโมงห้าสิบกิโลได้ ก็ มาถึงแล้วหมู่บ้านเจ้าสาวของเรา
แต่แนะนำอย่ากินอะไรมานะคะถ้าเดินทางอะ
เออเหมือนแบบเหมือนจะพุ่งออกมาเลยเดี๋ยวเราไปไปเดิน survey หมู่บ้านดีกว่า บ้านเจ้าสาวของแสงโสม นี่เรามาถึงแล้วอโมชเปอร์ค่ะ นี่ก็แม่แม่ แม่แม่เขาก็อยู่บ้าน แต่บื้อ <laughs> แต่บื้อค่ะ นี่นะคะก็เป็น หมู่บ้าน ที่เจ้าสาวอยู่ หุยแบบทุกอย่างยังดูแบบ คลาสสิกอยู่เลยอ่ะทุกคน อันนี้คือ <laughs> บ้านเจ้าสาวนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะทำพิธีแล้วเดี๋ยวฟิงจะเป็นที่จะต้องเอ่อไปทำหน้าที่เป็นตากล้องที่ดีก่อนนะคะอ๋อเขาทำพิธีแล้วค่ะทุกคนก็คือเดี๋ยวเขาจะทำการล้างเท้า เจ้าบ่าวนะคะอันนี้นี่นะตาเดี๋ยวฟิงต้องไปทำงานก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะก็เป็นหมู่บ้าน ที่ เจ้าสาวอยู่นะคะนี่ก็คือแบบอุ้ยจะบอกว่าบ้านสวยมากเลยอะ คือมันคลาสสิกมากทุกคน เหมือนเขาจะบอกว่าไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงด้วยนะ นี่อันนี้คุณแม่แสงโสมค่ะ นี่
นี่พี่ปิ๊ง
นี่
ครับ
เอาโมชเปอร์ค่ะ
อภิ อภิ แปลว่าอะไรอภิ
เอาพี่อะไรอ่ะ
คุณป้าไง
คุณป้าอ๋อไม่รู้รู้แต่อาโมอาโมอาป้า
ถามเคยปากยอสิ
ครับ
นะ
นี่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวออร่าเจ้าบ่าว
เราพูดภาษาปากยอสอนวิธีจีบสาวปากยอหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
บอกรักอ่ะบอกรักพูดยังไง
ก็รักเออฉันรักเธออ่ะภาษาปากยอ
ยายาเอนาอย่างงี้
เอ้
อุ้ย
เฮ้ย
ยาเอนาคืนนี้ได้ใช้แล้ว
ย พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็จะถึงเป็นวัน
จ้อย ใช่ไหม ยาเอนานะ
ถูกต้อง
อันนี้ทีมงานทีมงาน
นี่นี่ ต้องสาวบางวิมาเนี่ย
น้องยายทวดหนูอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ หนึ่งร้อยร้อยร้อยเป๊ะเลยนะ คือโห คือต้องบอกอย่างนี้นะคะ ทุกคนว่าบนดอยบนเขาอย่างเงี้ย คือเขาอาจจะแบบไม่ได้นับตัวเลขเป๊ะเหมือนเราขนาดนั้น แต่ด้วยเฉลี่ยแล้วอ่ะ คือฟิงก็เชื่อนะว่าคุณยายทวดน่าจะประมาณหนึ่งร้อยจริงๆอ่ะ แต่คุณยายยังแข็งแรงมากๆเลย ก็นี่พ่อแม่หนูก็ไปทำสวนทำไร่เนาะ
ค่ะ
อืมหนูก็อยู่กับคุณยายทวดเนาะ
ค่ะ
อ๋อ นี่น้องเขาชวนเรามานั่งนะ แล้วก็บอกเราอย่างดิบดีว่าแบบเอ้ยที่นี่มันมีที่แบบ ไปใช้สัญญาณได้นะพี่ แบบตรงนั้นวิวมันดีมากขอบคุณนะคะ เราไม่ไหวแล้วพี่ม่อน <laughs> เราหิวข้าวมากตอนนี้
เออเราหิวจริงๆยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
เป็นเวลาสามโมงกว่าแล้ว อันนี้นะคะเป็นของเอ่อเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ยายกับน้องกินด้วย แต่เขาก็แบบเขินๆอยู่นะ เดี๋ยวเราลองดูลองดู
ค่ะ
ตาตาเรียกยายมากินขนมเร็ว นี่พอดีฟิงซื้อขนมมาจากข้างล่างเซเว่นให้ยายฮะ
พี่ว่าอันนี้จะให้ยายดีกว่านะนี่แหละนุ่มกว่า
เออเออ
อันนั้นมันแข็ง
ไอขนมปังยายดีกว่า ส่วนอันนี้ให้ตาตากิน ตาตา
ค่ะ
ตาตา อันนี้คุณยายน่าจะกินง่ายกว่าอ่ะยาย
พี่หันหลังมาขอโทษฟิง
ฮะ
ฟิงฟิงเอาให้พี่หันหลัง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ดีมันไม่ดี
อันนี้ต้องให้คุณยายดีๆนะคะ
อีกแล้วคือ
นี่ค่ะยาย อาวิระอาวิระค่ะ
เหรอ ลูก
ตะวือค่ะ
ที่ยาออกที่ยาแบบจับ
โอ้คุณยายให้พรเนี่ยใช่ป่ะเขาให้พรเนาะนี่ขอบคุณค่ะ
แต่แล้ว แต่แล้วโยแต่จะเสีย
เขาบอกว่าเขาพูดไทยไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะตาบื้อค่ะเอาวีระใช่ไหมหนูเข้าใจป่ะเอาวีระ แปลว่าอะไร
แปลว่าอร่อย
<laughs> ดีใจอุตส่าห์จำมาจากพี่มด <laughs> อ่ะนี่นี่นี่
กินนะ
ไม่กินค่ะ
หนู อันนี้อันนี้ลองอันนี้
ขอบคุณค่ะ
ลองกินลองลองกินดูหยิบเออ นั่นแหละลองชิมดูพี่ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน ตาตา อืมนี่เราก็มาอาศัยบ้านคุณยายกับน้องตาตานะแล้วก็แบ่งปันให้เขากินลองชิมเอาวีล่าไหมยาย <laughs> จะบอกว่าน้องนะคะเป็นล่ามให้ฟิงอยู่ตอนนี้คุยกับพี่โดนะคะพี่โดก็คือย่าทวดใช่ไหมตาตา
ค่ะ
เออแล้วก็เมื่อกี้คุยกับน้องน้องบอกว่าเนี่ยเวลาหนูจะเดินทางไปโรงเรียนนะพี่หนูต้องเดินลงเดินขึ้นเนี่ยจากหกโมงเช้าไปถึงโรงเรียนกี่โมง
ประมาณสักบางครั้งก็เจ็ดโมงบางครั้งก็แปดใกล้จะแปดโมงค่ะ
โห หกออกจากบ้านหกโมงเช้าถึงแปดโมง
ค่ะถ้าตอนไปถึงใกล้จะแปดโมงนี่ก็คือเดินไปแล้วนั่งพักแล้วก็เมามอยกันต่อแล้วก็เดินไปด้วยค่ะ
อืมเมามอยด้วยนะ
หมอหมอด้วยนะ
ใช่ค่ะเมามอยเรื่องผู้ชายค่ะอย่างอื่นอย่างอื่นนี่ไม่เมามอยกันค่ะ
หลับเลย
เป็นรุ่นพี่มหก
อ๋อเหรอ
รุ่นพี่ไม่ใช่มค่ะ เป็นปหกค่ะ
อ๋อปหกที่นี่มีถึ
ใช่
เอาอีกไหมคะ
ง มอะไร
ไม่
เอาอีกไหม
ถึงมค่ะ แค่ป
เอาอีกไหม
อ๋อแค่ปหกอืม
หกค่ะ
ถ้าอยากเรียนต่อหนูก็ต้องลงไปเรียนข้างล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม มีเพื่อนเยอะไหมที่นี่
เออไม่ค่อยเยอะค่ะ
มีเยอะอืม
ค่ะ
อ่ะแล้วเวลาหนูเดินลงไปเรียนเนี้ย หนูเดินลงไปกี่คน
ประมาณสัก ประมาณสักห้าคนค่ะ
อืม ก็เดินเมาท์มอยกันไป
แต่ ใช่ค่ะ
อืม คุยกันเรื่องอะไร
ผู้ชายค่ะ
เปิดโลกมาเลยเนี่ย
เปิดโลกมากเลยอะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
แต่หนูไม่รู้ว่า
เออ
รุ่นไม่ใช่รุ่นพี่หนูปหกนี่ทำไมเขาสนใจเรื่องกล้ามกลมของผู้ชายเยอะจัง
เพราะอะไรพี่ม่อนบอกเขาไปสิ เพราะอะไรทำไมมันน่าสนใจยังไงพี่ม่อน
สนใจแต่เรื่อง
เพราะมันหล่อเพราะมันหล่อ
บอกน้อง <laughs> มันเจริญหูเจริญตา
มันขาวจั๊วะ
แล้ว
มันข่าวจั๊วะ เออ ตลกว่ะคุยกับน้องเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนมาแบ่งขนมน้องกินแล้วก็เออได้คุยกับน้องนะ มันเพลินดีเหมือนกัน ทุกคนเราได้ที่นอนแล้ว <laughs> สบายมากนี่น้องเอาหมอนคิตตี้มาด้วย
แล้วก็มีคิตตี้ให้ฟิงนะ
สบายมากเลยอ่ะ
หนุ่มรู้ใจอ่ะ
คือตอนเนี้ยภาวนาอยากให้นาต้าแบบโทรมาตาม
อาจจะอาจจะ
เพราะว่า อาจจะต้องไปถ่ายงานต่อแต่ว่า คือเดี๋ยวเราขอเก็บแรงอีกสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อ เย็นแล้วทุกคน คืนนี้เราจะนอน
กงกี้กงกี้กัง
ที่ ตรงไหน สักแห่งหนึ่งนะคะ ทุกคนเพราะว่า ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นญาติญาติเจ้าสาว แล้วก็เจ้าบ่าวเขา นี่นะคะ ก็เป็นที่ที่เราจะมาอาศัยนอนกันในคืนนี้ก็คือเดี๋ยวนาต้าเขาจะกลับรถนะคะ แล้วเขาว้ายพี่เอ๊ะ พี่เอ๊ะใจเย็นพี่เอ๊ะยังยังไม่ถึงเวลาพี่ยังไม่ใช่ตอนนี้
แน่ชนพี่เอทำไม
พี่
ไม่ได้ชน
อุ้ยโทรหาแจ้งเลย
เออ
พี่เอ็กซ์เขาส่งมุกเขาส่งมุก
โอ้ลุงลุงแต่ละคนนะคะ <laughs> ที่ยังไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินเลย มันจะออกฤทธิ์เร็วขนาดนั้นเลย นะคะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนนะคะทุกคนน่าจะเป็นที่ที่เรานอนกันคืนนี้ละค่ะ ทุกคน นี่คือแมงมุมอะไรคะใครรู้ช่วยบอกหนูทีแต่ว่าพี่เอ๊บอกว่าน่าจะเป็นแมงมุมแม่ไม้ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามเขาดูนะคะว่าเขาแต่งงานหรือยัง
ถามผัวเขาว่าอยู่หรือเปล่า
อ๋อถ้าเกิด
เขาบอกว่าเอ๊ะใช่ผัวก็คือไม่ไม่ถ้าว่าเอ๊ะไม่ใช่คือไม่
ผัวผัวเขาอาจจะอยู่ข้างบนนะ
อาจจะนะพูดอย่างนี้คืนนี้ไม่นอนนะ
<laughs> อย่าพูดแบบนี้ค่ะ
คืนนี้ตัวใครตัวมันนะ
เออลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวหนูจะไปหาที่กางเต็นท์หมอๆนะคะสำหรับนอนสำหรับสาวๆ
ไม่คือ
นี่พี่มดก็มาแล้วพี่มดกินฝุ่นอิ่มเลยนะคะวันนี้
เอาตรงนี้ดีกว่าไหม
พี่มด พี่มดไปหลงอยู่นะคะ ก็เลยมาช้านิดนึง นี่นะคะ หน้าที่กางเต็นท์เนี่ย มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของชายแท้
เดี๋ยว
อย่าง นาต้าอยู่แล้ว
เปิดซิงเต็นท์ใหม่
ไม่ใช่หรอกเห็นสาวๆไง ถ้าเป็นหนูนี่ก็อ้าวโยนไปกางเอาเอง
ไม่เต็นท์นี้คือไม่ใช่เต็นท์นาต้าเต็นท์เจมอนเขา
อย่างเงี้ย เอ้ยแต่หนูว่ามันกางง่ายอยู่นะอันเนี้ย
มันของลุงขวัญเลยคนแก่ก็ชอบใช้เต็นท์แบบเนี้ยนาต้าก็เลยบอกเออช่างเขาเถอะ
ใช่ มันง่ายมันง่ายแล้วมันก็ใหญ่
มอนดูไว้อันนี้
คิดว่ามันใหญ่ไหมหนูว่ามันใหญ่แน่นอน
นอนได้สี่คนเอา
เดี๋ยวขยายเดี๋ยวขยายมันมันเคลื่อนที่ได้
ง่ายอยู่ นี่ไง
ดูดิ
ที่เอาที่มันเป็นพื้นนู่นสิ
โห
นี่
เออกางง่ายดีเนาะ
ได้สามคนอะ
สี่คนนอนเต็มหมดด้วยเนี่ย
สี่คนนี่
สี่คนกับใคร
สบายเลยอะ
สภาพ
เป็นไงบ้างพี่มด
สุดยอดไม่เคยแบบ
ได้ข่าวว่าพี่ไปเลยมาสามหมู่บ้าน
ใช่เลยไปสามหมู่บ้านดีจะเป็นสี่หมู่บ้าน
<laughs> พี่มดบอกออกจากบ้านสิบโมง
ดีแล้วที่เขาทักก่อนว่าเป็นหมู่อะไร <laughs> โอ้ย
มาถึงห้าโมง
เวลา เวลาเราไปไหนเนี่ยเราต้องดูดีๆนะเพราะว่าชื่อหมู่บ้านมันซ้ำกันเยอะ
อ๋อ
มันเยอะแล้วก็ต้องดูว่าหมู่อะไร
แล้วพี่ถามคนแถวนี้ไม่มีใครรู้
เขาบอกว่าห้วยเฮียแต่เขาเลยแม่นาจาไอ้ใกล้ๆแม่นาจาไงแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ไงมันมามาทำบ้านหัวดอยไง
อ๋อ
<laughs> มันชื่อเหมือนกันแต่ว่ามันคนละหมู่บ้าน
ไม่ เออจริงนะทุกคนแล้วป้ายมันก็แบบต้องสังเกตเนาะ
โอ้โหสภาพหน้า
<laughs> เช้าแล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเช้านี้นะคะ ก็จะมี พิธีแต่งงานแล้วแต่ว่าเออเหมือนพิธีที่นี่เขาจะเข้าโบสถ์กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนิดๆหน่อยๆเนาะว่าเออเขาทำกันยังไงนะคะ ก็ นี่เลยเช้านี้มาครบแก๊งอยู่ แต่ว่าเหมือนขาพิยุทธ ใช่พิยุทธไม่ได้มานะคะ
ยุดหน่อยยุดมันงอน
พิยุทธงอนงอนนาต้าเหรอ
บอกคำเดียวเลยบอกว่าเรียนทุกรอบแล้วบอกรักนะ
<laughs> นาต้าพูดเองพี่ยุทธ นาต้าบอกว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่ารัก <laughs> หยอกหยอกค่ะ ก็เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เราไปกินข้าวกันก่อน ไปดูไปดูกันว่าเขาทำอะไรกินกัน นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศบ้านเจ้าสาวในเช้านี้นะเขาก็จะมาเชิญแขกมากินข้าวเช้ากันนี่เลย นี่นะคะพี่ๆฝั่งเจ้าสาวเขาก็เอาข้าวมา ให้พวกเรากินนี่พอมีพี่มดหนูก็สบายใจอะพี่แบบว่าเออพี่พูดกับเขารู้เรื่องอะ <laughs> หนูก็ได้แต่ออมเม่ <laughs> เออ
ภาษาเยอะแยะ รู้ไหมกำลังจะหาอะไร
พี่จะเอาอะไรพี่
ทายสิว่าพี่จะหาอะไร
อะไรอะก็ครบแล้วนะ อะไรพี่
อะไรที่พี่ขาดไม่ได้
น้ำพริกเหรอ <laughs> จริงปะเนี่ย หมูสโตะเห็นไหมหมูสโตะจริงด้วย เออ พี่มดนี่นะต้องกินน้ำพริกตลอดเลย โหหนูเดาถูกใจพี่มดด้วย นี่นี่อาหารก็ขึ้นมาเสิร์ฟนะคะ นี่นี่นี่อันนี้หนูไม่เคยเห็นลุงทำบอกว่ามันเป็น
ของไทยใหญ่ ใช่ไหมถามน้องสบายกินข้าวยัง
ป๊อปคอร์นไทยใหญ่นะคะ นี่พร้อมหน้าพร้อมตาและทีมงานเราโอ้ย
เอาไม่กินข้าวยัง กินข้าวยัง กินข้าวหรือยังครับ
นี่เจ้าสาวเจ้าสาว สวัสดีค่ะเอามาชูเปอร์
เขินเธอไปเธอเดี๋ยวเขาแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวจะไปร่วมพิธีด้วยนะ
เดี๋ยวเออเขาเคยเขาเคย ไปเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ นี่ค่ะนาตาเขาก็มาสัมภาษณ์อภิ บอกว่าแบบ เพราะว่าอภิแกอายุโอ้โหน่าจะร้อยปีได้นะเมื่อวานเท่าที่คุยกับน้อง <laughs> น่ารักจังเลย ไปไหนเธอ เธอจะไปไหนเหรอ อะ บ้านเธออยู่นี่เหรอ นี่เป็นไง ที่นี่เขาเลี้ยงหมูแบบหมาทุกคน <laughs> แบบอยากเดินไปไหนอยากทำอะไรก็ได้ นี่เป็นไง บ้านบนดอย นี่สวยมาก นี่ทุกคนเราเดินมาถึงโบสถ์แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่องนะคะ <laughs> ว่าเขาทำพิธีอะไรกัน นิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน ส่วนจะบอกว่าตรงนี้ ก็มีบ้าน
นี่เป็นบ้าน
อาพี่
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวนะคะ
เธอดูไม่ค่อยเดี๋ยวเขาใช้จนแบบเฮี้ยนเลย
จะบอกว่า คุณยายนะมีอายุหนึ่งร้อยห้าปี
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
มีพี่น้องเก้าคน
โห
เหลือเหลือเขาคนสุดท้ายคนเดียว
จริงเหรอ
จริงเนี่ยแล้วบ้านเขานอนที่เนี่ยนอนข้างๆกองไฟนี่ก็คือกองไฟนี่คือชาวบ้านก็ลูกหลานก็มาสร้างให้
นี่ อืม นี่นะคะ เป็นข้อมูลจากนาต้า นาต้ามาทำการสัมภาษณ์แล้ว
มีล่ามอยู่ อืม แล้วเขากินข้าว
เอามาเชอเปอร์
ไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ได้ยินแล้ว
แล้วก็จะไม่รู้ภาษาเมืองเลยต้องพูดภาษาปากกยอเนี่ย
อืม อืม นี่นะ คุณยายก็กินข้าวเนี่ย มีไก่อยู่
วิถีชีวิตเขา ไก่ก็จ้องจะมาแย่งคุณยายกินอยู่
เนี่ย คือ จะบอกว่า บนดอยเนี่ย ยายแต่ละคนเนี่ย อายุคือยืนมาก
อายุเยอะ แต่ว่าอายุยืนนะใช่ใช่
คือแบบ
ร้อยปีอัพอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาอ่ะกินดีอยู่ดีอ่ะทุกคน คือหมายถึงว่า
ไม่มีสารพิษ
คือมันไม่มีสารพิษ ไม่มีสารปนเปื้อนนะ เขาก็เลยแบบว่า อยู่ได้แบบอายุยืนแบบสุขภาพแข็งแรงอ่ะ
เมื่อกี้ให้เงินคุณยายไปคนหนึ่งแบงค์ห้าร้อย เขา
อืม
ไม่เคยเห็น
อืม
และเขาคิดว่าไม่ใช่เงิน เขาคิดว่าเป็นเหมือนว่าเป็นของฝากอะไรเงี้ยแบบอะไรสักอย่างเขาก็จะแบบ
อืมเขาก็ให้พร
เขาก็ดูเขาก็ดูเออเขาให้พอเขาก็ดูกันคืออะไร ก็เลยมีล่ามล่ามบอกว่าในในทิว
เออ พี่ทิวนะ พี่ทิวมาเป็นล่ามให้
พี่ทิวก็เป็นคนปากกยอ แล้วแล้วทิวก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นไม่รู้จักทิวก็เลยบอกเนี่ยเป็นเงินเอาไว้ใช้แบบว่าซื้อยาซื้ออะไรกินเงี้ยแต่ทิวบอกว่าเดี๋ยวเขาคงให้ลูกให้หลานเพราะเขาไม่ได้ใช้เงิน
นี่ อืม เออ ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็คืออย่างน้อยลูกหลานก็น่าจะซื้ออะไรให้กินซื้อยารักษาโรคซื้ออะไรให้แกได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม นั่นแหละค่ะทุกคน
อืม
นี่ก็เป็นแบบความรู้ใหม่นะ มาเรียนรู้มาเห็นในสิ่งที่แบบ เราไม่คิดว่าแบบ จะมีอ่ะเนาะ ก็คือ เอาตรงๆนะ มันก็ไกลเหมือนกันอ่ะ จากหมู่บ้านตรงเนี้ย จนถึงปากทางอ่ะทุกคน คือนี่คืออยู่ในแม่ฮ่องสอนนะ ไม่น่าเชื่อเนาะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะเดิน ขึ้นไป ที่โบสถ์กันนะคะ ตอนนี้สิบโมงแล้วเขากำลังจะทำพิธีกันแล้ว นี่ค่ะฟิงก็มากับพี่มดพี่ม่อนนะคะ นี่ทุกคนเขากำลังทำพิธีกันแล้ว นี่เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ เอาแหละเรากำลังจะเข้าไปที่โบสถ์กันแล้วทุกคน เดี๋ยวเขาจะต้องทำพิธีกันละนี่ทุกคนอันนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้าสาวเขาจะทำการโยนดอกไม้นาต้าไปรับได้หนุ่มโสด
นมต้องหลอกตำแย
เพื่อจะได้เมียอยู่แถวนี้
พี่เอ๊ะเร็ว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 
ไม่มีวะ
เร็วพี่เอ๊ะมาทีมงานเร็วถือกล้องไปรอรับ
เจ๊
เสียดายพี่นุชไม่มาเนาะ
ดอกไม้ ครับ
นี่นะคะก็
เร็ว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 
เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาจะทำการโยนดอกไม้กัน นี่สาวๆมายืนรอกันเต็มอ่ะเดี๋ยวหนูเป็นตัวแทนให้นาเอง ถ้าดอกนี้ได้ก็คือจะให้นาต้านะ นี่ มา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 
ใครจะได้อะ
นี่นี่เพื่อนเจ้าบ่าวมารอรับเหมือนกัน ทำไมสาวๆเขาเกี่ยงกันนะ เขาไม่อยากได้กันเหรอ
เอาเอาเอาไป
โอ้ไปคุณได้ไปต่อ ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เป็นการเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ไป นี่ ดาราท่านหนึ่งเขานี่เขาเป็นเน็ตไอดอลนะคะ ก็คือขึ้นไปดอยไหนก็มีคนรู้จักนะคะ แต่ถ้าลงมาข้างล่างก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่เขาติดตามค่ะ เขาเป็น เอฟ ซี นาต้าอยู่นะ นี่เป็น เอฟ ซี พี่มดด้วย นี่ทุกคนก็พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะต้องเดินทางกลับกันนะคะ นี่ก็มาดูอภินะคะอภิอายุร้อยห้าปีแล้วทุกคนก็คือพี่น้องยายเสียหมดละ เหลือยายคนเดียวเนาะนี่ต้องให้พี่มดมาคุยด้วย ยายก็หูก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วตาก็ไม่เห็นละอืมนี่
ใช่ตาก็มัวมัว